เออแมลงสาบ วินวินค่ะช่วยด้วยค่ะ
ครับครับครับ อะไรครับเกิดอะไรขึ้นครับ
แมลงสาบอ่ะอี
นี่ใครเอาขยะมาทิ้งหน้าบ้านแล้ววะเนี่ย โอ้แม่งเยอะด้วย
จะเป็นใครซะอีกล่ะ ไปดิป้าข้างบ้านนั่นแน่ๆเลยอ่ะโอ้ย เออจะไปคุยกับมันให้รู้เรื่อง ป้า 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 ป้าออกมาคุยกันหน่อยสิ
คุณใจเย็นก่อน
มีอะไร
ป้า นี่ป้าจะเอาขยะไปทิ้งที่หน้าบ้านฉันทำไมฮะ
ขยะอะไร ฉันไม่รู้เรื่อง เอ๊ะ นี่เดี๋ยวนะ เมื่อกี้แกเรียกฉันว่าป้า ยังมีเรื่องได้ไง
นี่ป้า นี่คุณยอมรับมาเถอะว่าคุณเป็นคนเอาขยะไปวางไว้หน้าบ้านผม หรือจะให้ผมโทรแจ้งตำรวจ
นี่พวกแกจะมากล่าวหาฉันลอยๆแบบนี้ไม่ได้นะ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้ทำ
ถ้าไม่ใช่ป้า แล้วมันจะเป็นใคร ในหมู่บ้านเนี้ย ก็มีแต่ป้าคนเดียวแหละ ที่ใช้นิสัยเลวๆแบบเนี้ย
นี่แกกล้าว่าฉันเหรอ ไป ออกไปจากบ้านฉันนะไป
เออครับ วันแล้วกลับบ้านกันดีกว่า ป้าคงเป็นประสาทอะ อย่าพิมพ์เสนไปแลกกับเกลือเลย
ค่ะ ฝากไว้ก่อนเถอะ อีป้า
ออกไป ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ไป อีออน แกปล่อยให้ต้นไม้บ้านแกล้ำเข้ามาในบ้านฉันแบบนี้ได้ไง
แต่มันก็นิดเดียวเองนะคะ
นิดเดียวบ้าอะไร แกแหกตาดูสิ มันล้ำเข้ามาเยอะขนาดนี้ยังมีหน้ามาบอกว่านิดเดียว ตัดออกเดี๋ยวนี้
แต่ว่า
ตัดออกเดี๋ยวนี้ ถ้าแกไม่ตัด ฉันจะปีนข้ามไปตัดออกทั้งต้นเลยคอยดู
ตัดค่ะ ตัดก็ได้ค่ะ
ดีแล้วแกก็ห้ามให้เศษกิ่งไม้ เศษใบไม้ มันหล่นเข้ามาในบ้านฉัน แม้แต่ชิ้นเดียวล่ะ ไม่งั้นแกเจอดีแน่
โห อีป้า ใครมันจะไปทำได้ นี่ป้าใช้สมองส่วนไหนมาคิด อ๋อ ฉันรู้ละ ป้าคงกลัวความสูงสิท่า เลยได้มีความคิดต่ำๆแบบเนี้ย
อีเอิญแกกล้ามาว่าฉันแบบนี้ได้ไง
หยุด ต้นไม้มันโตของมันเอง ฉันจะไปบังคับมันให้มันไม่ล้ำไปบ้านป้าได้ยังไง อีกอย่าง เราก็เป็นเพื่อนบ้านกัน เรื่องแค่เนี้ยไม่เห็นป้าจะต้องมาโวยวายนี่เหมือนผีบ้าแบบนี้เลย ซวยชะมัดมีเพื่อนบ้านแบบนี้เนี่ย
อีออนแกออกมาคุยกับฉันให้รู้เรื่องนะอีออนอีออนมาเดี๋ยวนี้อีออน จอดที่นี่แหละ ฉันสะดวกแบบนี้ รอแป๊บนึงนะลูก ปวดท้องใช่ไหม เราขี่ตรงนี้เลย ขี่เลยขี่เลยลูกขี่เลย เรียบร้อย ป่ะเดี๋ยวแม่ไปหาของเล่นให้เล่นนะ มามาสบายท้องแล้วใช่ไหมลูก เดี๋ยวแม่มีของเล่นให้เล่น มาลูกมาลูกกันเลย ดีมากลูกดีมากสนุกใช่ไหม กันเลยจ้ะ อ๋อดีมากลูกดีมากดีมาก พอแล้วเนาะเดี๋ยวเขาจะมาว่าเอาเดี๋ยววันหลังค่อยมาเล่นใหม่นะ ไป
นั่นมันรถใคร วิน อีป้าข้างบ้านอ่ะมันเอารถมาจอดขวางหน้าบ้านเราอีกแล้วอ่ะ
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ รอบที่แล้วเป็นราวตากผ้า รอบนี้เป็นรถเลยเหรอ
ช่างมันเถอะค่ะวิน วันนี้เอิญเหนื่อย เอิญอยากพัก วินจอดข้างๆเอาก็ได้
ครับ เอิญ
คะ
ทำไมรองเท้ามันอยู่ด้านล่างอ่ะ
อะไรเนี่ย
หมาตัวไหนมันกัดรองเท้าเราสองคนวะ
เฮ้ย
ดูดิขาดหมดเลยอ่ะ
รองเท้าคู่โปรดของเอิญด้วยอ่ะซื้อมาแพงด้วย
ที่หมาตัวไหนมันกัดรองเท้าเราสองคนวะเนี่ย
เอิญว่านะวินต้องเป็นหมาของอีป้าข้างบ้านนั่นแน่เลยอ่ะ เอิญจะไม่ยอมมันอีกละ อี วินดูนี่สิ อีป้าข้างบ้านมันเอาหมามาขี้ด้วยอ่ะ โอ้ย วันนี้เอิญกับมันจะต้องตายกันไปข้างหนึ่ง อีป้าอีประสาท ออกมาคุยกันเดี๋ยวนี้เลยนะ อีป้า
มีอะไร มีเรื่องอะไรเปล่า มาโวยวายในบ้านฉันทำไม
ป้า นี่ป้าปล่อยหมาป้าเข้าไปในบ้านฉันใช่ไหม ป้ารู้ไหมว่ามันขี้ที่หน้าบ้านฉันแถมยังกัดรองเท้าฉันเสียหายไปหมดเลย
หมาที่ไหนอ่ะฉันไม่รู้
ยัง จะแถอีก ได้ ทุกคนคะทุกคนมาดูอีป้านี่เร็วอีป้าเนี่ยมันเป็นบ้าไปแล้วค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ก็อีป้าประสาทเนี่ยสิคะ มันไปจอดรถขวางหน้าบ้านฉัน แถมยังเอาหมาเข้าไปขี้ในบ้านฉันอีก แล้ววันก่อนนะคะ ก็ยังเอาขยะไปทิ้งเต็มหน้าบ้านฉันหมดเลยค่ะ พอฉันถาม มันก็ไม่ยอมรับ ทุกคนดูสิคะ ว่าเพื่อนบ้านแบบเนี้ย ใครจะไปทน
อย่าว่าแต่บ้านคุณเลยครับ บ้านผมก็โดนไม่ต่างกันหรอก
ใช่ครับใช่ครับ บ้านผมก็โดนเหมือนกันครับ
บ้านฉันก็โดนเหมือนกันค่ะ แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ
จะใครซะอีกล่ะคะ ก็อีป้านี่แหละค่ะ
อย่ามากล่าวหาฉันแบบนี้นะ ถ้าไม่มีหลักฐาน มีไหมล่ะ ไม่มีก็ไปได้ละ ฉันง่วง ฉันจะเข้าไปนอน
อีป้านี่ ออกมาคุยกันให้รู้เรื่องเลยนะ
เอาไปเถอะ ไม่สนใจเขาหรอก พี่
น่าเบื่อ คนแก่แบบนี้
ซื้อมาทำที่บ้านนี้